สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ทางช่องควาญต้นช้างไทยทุกๆท่านเนาะนะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ที่ป่า มารับน้องช้างนะคะสองเชือกนะคะสองสาวของเราน้องฝ้ายน้องเย็นกันนะคะ วันนี้ ฝนตกนะคะ คุณแม่ FC นะคะ วันนี้ฝนตก ก็ฟ้ามืดฟ้ามัวมานะคะ โชคดีที่นะคะซาแล้วนะคะ แต่อาจจะตกกลางคืนเพิ่มหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันยังมืดมืดมาอยู่ ก็มาทำคลิปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ได้ชมนะคะ ที่ป่า จะพามาดูสภาพสองสาวนะคะว่าเป็นยังไงพ่อควานผูกลึกไหมเนี่ย เพราะว่าเมื่อเช้าแม่ควานไปร่วมงานจิตอาสามานะคะ ก็เลยไม่ได้มาด้วยบรรยากาศกลางป่านะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองมาหาเห็ดดูนะคะ พอดีเห็นเขาเก็บเห็ดได้ เยอะเลยร่องรอย อันนี้คือร่องรอยที่อยู่เมื่อวานนะคะ พี่เย็นพี่ฝ้าย ร่องรอยนะคะ ที่อยู่ป่า อยู่ไหนฮะใครมากั้นทางไว้เนี่ย เมื่อวานอยู่กันตรงนี้นะคะ ข้างในนี้หูยสภาพละหมดกันเลยชีวิต แม่ควานคงไม่ขึ้นนะคะ วันนี้จะพาเดิน โอ้ยใครวางกับดักเนี่ย พี่ฝ้ายหรือพี่เย็น บอกมาเดี๋ยวนี้โอ้เนาะตอนนี้เขาวางกับดักพวกเราไว้แล้วนะคะ คุณแม่จ๋าโอ้ยดูนะคะ แล้วจะมาขวางทางไว้ทำไมเนี่ย
ดูสภาพสิ
จ๊ะเอ ให้ดูสภาพคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ
โอ
หม้ดการวันนี้นะคะความสวยความงาม
ดูสภาพสิโอ้ตายแล้ว
ว่าอันนั้นอะไรตกใจนึกว่าเลือด
ตายแล้ว
นี่นะคะเขาชอบกินต้นนี้ เดี๋ยวพาไปดูหน้าใกล้ๆก่อน เชือกของใครนี่พันอะละลานเลยโอ้ย
สภาพ
โอ้โหพี่น้องครับ ดูสภาพนะคะ สภาพวันนี้นะคะสวยงามตามท้องเรื่อง นะคะโหนะคะดูนะคะ ดูนะคะไม่ต้องมาทำโอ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 เลยนี่ <laughs> โหย แม่ควานคงไม่สามารถที่จะขึ้นช้างแล้วก็พาเดินไปได้เหมือนทุกวันนะคะก็ดูพี่เย็นพี่เย็นไม่ต้องมาสัมผัสเลยสภาพแต่ละคนดูเลยนะคะ <laughs> ต้องขัดตัวขัดผิวกันแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะขัดตัวขัดผิวกัน พรุ่งนี้เอามาทางนี้อีกบ่ มาเอาโซ่แล้วก็เอาไปทางนู้นไปเลย ก็สภาพแต่ละเชือกเฮานิ่ง ไป พันกันอยู่ ถอย มานี่มา มานี่มามามา มา มานี่มามาเร็ว นิ่งก่อนเดี๋ยวให้เขาไอ ผูกโซ่ไว้ก่อน ดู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 สภาพ ดู ไม่ต้องมาสับเฮ้า เฮ้านิ่ง ขออนุญาตขึ้นเสียงนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC เพราะว่า เฮ้า อันนั้นโซ่อยู่ตรงไหนนี่ โซ่อยู่ทางไหน โอ้โซ่อยู่ทางนี้ เฮ้า เฮ้าไฟเฮ้า โอ้ พันกัน อะละอะลานเลย ปลดเป็นไล่ปลดแล้วก็ให้มันเดินออกไปเฮ้านิ่งเฮ้าหมายไหม เฮ้าไฟ เฮ้าย่องเฮ้านิ่งมันออกยังไม่ได้มันยังติด แม่ควานต้องขออนุญาตขึ้นเสียงดังนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC เฮ้า เฮ้านิ่ง เฮ้า เฮ้านิ่งนิ่งก่อน เฮ้านิ่ง ให้พ่อควานปลดโซ่ก่อนนะคะไม่เช่นนั้น เขา จะไปไม่ได้เฮ้านิ่ง เฮ้า ขออนุญาตใช้เสียงดังปลดได้ยัง ถอย ยังไม่ได้บ่ ก็ต้องขึ้นเสียงดังหน่อยนะคะ ไม่เช่นนั้นช้างเขาไม่ทำตามเรานะคะ ต้องใช้น้ำเสียงนะคะ การเลี้ยงช้างนะคะ ต้องมีน้ำเสียงเราจะมาอ่อนนุ่มตลอดเวลาไม่ได้ต้องดูสถานการณ์เนาะน้ำเสียงไหนที่ช้างจะฟังเรานะคะ น้ำเสียงไหนที่ ไม่ต้องขึ้นเสียงนะคะ น้ำเสียงไหนที่ต้อง บังคับให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ อยู่ที่น้ำเสียงเฮานิ่ง บุญละบอ โอ้ เฮาไฟเอา ถอดก่อนแป๊บหนึ่งเฮานิ่งเฮาเลยเย็น ถอย โอ้ดูตาพี่เย็นถอยถอยก่อนเดี๋ยว มานี่มา โอ้ต้นไม้ โอ้ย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  วางกำดักเองมามามาไฟมา มานี่มา มาเลยไฟ พี่เย็นนำนะคะเพราะว่าพี่เย็นไม่มีเชือกไม่มีโซ่นะคะ เพราะว่าเราจะเอาโซ่กลับบ้านเพราะว่าโซ่มันมีราคาแพงกว่าเชือกนะคะเราก็เลยทิ้งเชือกไว้ที่นี่เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะคะ สามารถมาเอาขับมอไซค์มาเอาก็ได้นะคะแต่โซ่นะคะมันหนักหน่อยเนาะก็ ให้ ไฟไม่มา มา
มากันอยู่นั่นแหละไปยังเฮ้ย
เดี๋ยวจะให้พี่ฝ้ายวิ่งตามพี่เย็น มามามาเย็นมา พี่เย็นเขาก็รู้เขารอพี่ มาเร็วมา สภาพไม่อยากจะพูดเลย <laughs> นี่แหละนะคะการเลี้ยงช้างนะคะโดยวิถีจริงๆของ คนเลี้ยงช้างนะคะ จะต้องเป็นแบบนี้นะคะก็คือ เฉอะแฉะเปรอะเปื้อนนะคะฤดูฝนฤดูหนาวก็จะแบบนี้แหละนะคะทั้งควานทั้งช้างนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ <laughs> ก็จะ เป็นเหมือนกับสภาพของช้างนะคะคุณแม่ FC นะคะจะสวยตลอดเวลาไม่ได้แม่ควานจึงมีเสื้อผ้าที่ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าทำงานนะคะจะไม่ค่อยได้มีโอกาสใส่เสื้อผ้าสวยๆหรืออะไรยกเว้นแบบไปวัดไปวาอย่างนี้นะคะ ทุกวันก็จะ เสื้อวันนี้นะคะ ก็ต้องยอมรับว่าได้จากคุณแม่ FC บุญส่งนะคะท่านส่งเสื้อสีแดงแป๊ดเลยนะคะนี่ ที่แม่ควานใส่ ทุกวันนะคะเวลาเลี้ยงช้างก็ได้เสื้อนี้แหละนะคะมันบางเบาแล้วก็ ใส่ตัดหญ้าเลี้ยงช้างได้สะดวกนะคะก็เสื้อแขนยาวนะคะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อที่เขาแถมมาจากปุ๋ยจากอะไรอย่างนี้เนาะ มาเร็วเย็นมาเร็วมา ถึงแล้วนี่มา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  มานี่มา มากินเครือนะคะ มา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  มาเร็ว พี่เย็นมา มานี่มา ดูนางพญาของเราอยู่ด้านหลัง ก็ไม่ควานถ่ายคลิปกล้องหลังนะคะ มันก็จะ ต้องเดินถอยหลังเนาะมันลำบากนิดนึงนะคะ บวกกับ ป่านะคะ ที่เปียก พ่อควานเอาขึ้นไปลึกพอสมควรนะคะ วันนี้ ข้างในป่าเลย น้ำ คงไม่ได้ขี่ช้างกลับนะคะ วันนี้จะพาเดิน เพราะว่าสภาพไม่ได้นะคะ สภาพเปียกมอมแมมขนาดนี้นะคะ ไม่ไหว กว่าจะมีคลิปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ชมแต่ละคลิปนะคะ ต้องบอกว่า <laughs> ยากลำบากมากนะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าวิถีชีวิตการเลี้ยงช้างแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะหาดูยากหน่อย ส่วนใหญ่เขาจะอยู่แต่บ้านกันนะคะ แล้วก็ไร่ผลไม้เนาะนะคะ แต่ว่าการเลี้ยงช้างแบบนี้ก็จะค่อนข้างที่จะนะคะ ยากที่จะมีฮาวนิ่ง รอพี่ฝ้ายก่อนฮาวนิ่ง รอก่อนรอก่อน ฮาวนิ่งไปกินมันเขาไม่ได้ มันนี่อันตราย ช้างกินไม่ได้นะคะ มันนี้ฮาวนิ่งฮาว มานี่มา เดี๋ยวให้พ่อควานผูกเชือกก่อน รออีกเชือกนะคะ ก็จะเก็บโทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเปื้อนนะคะ เปียก เดี๋ยวมันจะ เสียนะคะ เราจะ ใช้งานไม่ได้อีกนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดคลิปไปก่อนฮาวนิ่ง เบนไป เบนไป ไป ดี